สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Dr. Thames The Tarot Card ดิฉันอาจารย์ทิตาลีเทวีโชค ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันได้อยู่กับ Dr. Thames แล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์สบายดีนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ตุ๊กตาสวัสดีครับ ยินดีครับผม
อาจารย์ Dr. Thames นะคะ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และมีความรอบรู้ในศาสตร์ของไพ่ทาโร่คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งท่านสามารถที่จะพยากรณ์ได้ โดยไม่ต้องอาศัยวันเดือนปีเกิด และไม่ต้องใช้วิธีการมาจับไพ่ตัวต่อตัวเลยค่ะ
อ่า
แต่ท่านสามารถพยากรณ์ได้จากการสื่อทางกระแสจิต และถูกต้องแม่นยำ อย่างที่ท่านมีแฟนคลับมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ที่เชื่อถือและนับถือนะคะในคำพยากรณ์ในคำทำนายของท่านอาจารย์ Dr. Thames นะคะ และวันนี้ค่ะแฟนคลับ Dr. Thames นะคะ ต้องวิดวิวแน่นอนค่ะ 2 เดือนที่ท่านหายไป
ที่ไม่ได้ถ่ายเลย
ที่ไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเวลาไม่ว่างตรงกัน
วันนี้อาจารย์ได้กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจเลยนะคะ อาจารย์ Dr. Thames จะมาเปิดไพ่ทำนายใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับผู้ที่เกิด
ครับผม 12 ราศี
12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน
มิถุนายน 2567
2567 ก็จะดูว่าในเดือนมิถุนายนนี้ของผู้ที่เกิด
อ่า
12 ราศีนี้ มีอะไรที่เป็นข้อดี มีอะไรที่ต้องส่งเสริมและ
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง
มีอะไรที่จะต้อง ควรระวังบ้าง
ถูกต้องครับ
อาจารย์ Dr. Thames วันนี้นะคะ ท่านจะมาเปิดไพ่แล้วก็ไขคำตอบให้กับแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะอาจารย์ขาอาจารย์มีอะไรเสริมกับแฟนคลับไหมคะ
ครับผม ครับผมสำหรับก็2เดือนที่ผ่านมาต้องขออภัยด้วยวันนี้เราได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็ได้มาเจออาจารย์ตุ๊กตานะครับซึ่งอาจารย์ตุ๊กตาก็ถ่ายรายการมีความรู้ไพ่ยิปซีเช่นกันแต่เราไม่มีโอกาสได้แบบมาร่วมงานกันแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับหลังจาก2เดือนที่ผ่านมาแล้วเรามาสำหรับเดือนนี้ก็อาจารย์ตุ๊กตาก็ได้มาดำเนินรายการด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะมาเสริมความรู้นะครับแล้วก็ทางด้านคำทำนายต่างๆเรามาดูกันนะครับว่า12ราศีประจำเดือนมิถุนายน2567เนี้ยเราต้องระวังต้องเจออะไรบ้างใครจะมีโชคลาภเงินทองหรือทำอะไรสำเร็จเรามาดูกันโอเค
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวเราก็ไปราศีต่อไปราศีกรกฎ
ค่ะราศีกรกฎค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะครับเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่21มิถุนายนถึง20กรกฎาคม
ค่ะได้ค่ะ
นะครับ เราตั้งจิตไปพร้อมกันนะว่าเรามาดูกันว่าชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน2567เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยค่ะ
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
ค่ะ
สามารถแชร์แล้วเอาไปให้แบบว่าใครที่เกิดราศีกรกฎเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ
อืมค่ะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ ส่งกระแสจิตมานะคะ
ผมจะพูดโดยภาพรวมก่อนชาวราศีกรกฎ
ค่ะโดยภาพรวมนะคะ
โอเค
โอเค
อ่ะชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือนมิถุนายน
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะอาจารย์
2567 สิ่งแรกเลยคุณมีเรื่องหนักใจกังวลใจ
ค่ะ อื
ไพ่ใบนี้มันพูดถึงว่าคุณหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งก้ม
ม คิดไม่ตก <laughs> คิดไม่คิดก็
ใช้เงี้ยแบบกุ้มเหลือเกินแบบหนักอกหนักใจบางคนเป็นซึมเศร้านะให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่าเพิ่งไปเครียดมากเพราะชาว
ค่ะ ค่ะ
สลับบางท่านนะไม่ใช่ทุกท่านชาวกรกฎมีเรื่องหนักใจทุกข์ใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่าง
อ่าฮะ
และมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเกณฑ์การเดินทางนะครับรวมทั้งให้ระวังเกี่ยวกับบริเวณข้อเท้ากระดูก
อืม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 
ใช้คำนี้เลยการจะเดินข้อเท้าพลิกก็เกิดขึ้นได้และรวมทั้งสำหรับบางท่าน
อืมอืม
ตกงานก็เกิดขึ้นได้
มีโอกาสมากค่ะ
เพราะไพ่ใบนี้มันบอกถึงว่าการตกงานหรือการหางานใหม่นะครับช่วงเดือนกรกฎานี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุปสรรคแอบเยอะเหลือเกินเนาะทำอะไรก็เหนื่อยเหนื่อย ทำอะไรก็ยุ่งยากเหลือเกินทำอะไรไม่รู้สึกไม่ค่อย
ค่ะ
smooth มีอุปสรรคคอยให้คิดให้แก้เสมอ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และไพ่ The Two of Cups ความหมายคือการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้รวมทั้งลักษณะสำหรับคนโสดก็ได้นะรักแรกพบ
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นได้เรื่องการที่พบเจอคนรักแต่ไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่าอาชีพประชาสัมพันธ์การติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างของชาวราศีกรกฎอาจจะต้องดีลงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
อืม เกิดขึ้นได้ ค่ะใช่ค่ะแน่ๆมาเกิดขึ้นด้วยแล้วก็อันนี้สัมพันธ์กัน
แน่ๆเพราะไพ่แห่งการเดินทางก็เกิดขึ้น แสดงว่า ในการ ใช่การติดต่อประสานงานแสดงว่าต้องมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศในการดีลเรื่องของงานติดต่อประสานงานนะครับ
ค่ะ ต่างประเทศค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไพ่ The World The World ความหมายคือชาวราศีกรกฎเนี้ย เขาเรียกว่าจะทำอะไรก็ตามจะได้รับโอกาสสิทธิพิเศษอะไรบางอย่าง
อ่า
จากทางผู้ใหญ่
จากทางผู้ใหญ่
หรือสถานที่หรูหราหรือจะทำอะไรก็ตามลักษณะที่แบบ
ค่ะ
ในเขาเรียกว่าแดนศิวิไลใช้
อืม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 ค่ะ
คำนี้ได้ อาจจะหมายถึงว่าไปที่ที่แบบสวยงามหรือได้รับโอกาสดีๆก็เกิดขึ้นได้นะครับผม
อืม อืมอืมค่ะ ค่ะ
และไพ่ใบนี้ปัญหานะปัญหาของเจ้าดวง ตำแหน่งคนรักของเจ้าดวงชะตาถ้าคนมีคู่ความหมายคือคนรักจะเป็นคนที่วางแผนเก่ง วางแผนคอยคิดคอยทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้แต่ถ้าเป็นคนโสดคุณก็จะมีผู้ชายหรือตัวคุณเองนี่แหละ
ค่ะ ผู้ชายค่ะค่ะ
เป็นคนที่วางแผนให้
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมันจะดีมาก
ดีมากเพราะว่าคนนี้มีความรอบรู้ด้วยเก่งเก่งด้วยค่ะ
ถูกต้อง เอาง่ายๆว่าชาวราศีกรกฎถ้าคุณนึกถึงปัญหาคุณให้นึกถึงผู้ชายคนหนึ่งที่คุณต้องเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องยังไงก็ตามคนคนนี้จะเป็นคนช่วยคิดช่วยแก้
อ่าค่ะ อืมค่ะ
ให้กับคุณได้
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของคนรัก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาของคุณให้ระวังนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามชาวราศีกรกฎไพ่ The King of Cups เนี่ยความหมายคือเป็นผู้ชายลักษณะเป็นพ่อม่ายหรือคนมีเจ้าของแล้วหรือเป็นลักษณะเป็นคนที่เจ้าชู้กุ้มกลิ่ม
อืม อืมอืมอืม
ผ่านการแต่งงานมาแล้วรวมทั้งชาวต่างประเทศแถบเอเชีย ใช้คำนี้เพราะไพ่ไปจะระบุเลยว่าเป็นชาวต่างชาติและระบุไปอินดี้ไปอีกว่าแถบเอเชียจีนญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรแล้วก็ตามหรือคนในองค์กรที่คุณจะต้องดีลงานประสานงานก็เกิดขึ้นได้อาจจะนำปัญหาทำให้คุณต้องคิดต้องแก้หรือปวดหัว
แถบเอเชียด้วยค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไพ่ใบนี้คือปัญหาบางอย่างคุณยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม
ยิ่งกลุ่ม <laughs> ค่ะ
ไพ่ The Moon เนี่ย ความหนักใจทุกข์ใจ
วิตกกังวล
วิตกกังวลวิตกจริต
ค่ะ
ซึมเศร้าและไพ่
อืม
ความหมายเกี่ยวกับโรคภัยเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย
อืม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 
ทั้งหมด น้ำเลือดน้ำเหลือง
อืมอืม
ประจำเดือน
อืม
บางอย่างนะครับเกี่ยวกับน้ำในร่างกายจะมีปัญหากรดไหลย้อนก็เกิดขึ้นได้
อืม อืมอืม
ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับมันเตือน
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไพ่
ค่ะ
The Temperance ชาวกรกฎนะ มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน 99.99% ไพ่
อืมค่ะ
The Temperance ในความหมายคือมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายหรือทำอะไรบางอย่างหรือคิดแพลนที่จะต้องโยกย้าย
อืม อืมอืมอืมค่ะ
หรือการย้ายสถานที่ทำงานโยกย้ายตำแหน่งก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าไพ่พูดถึงโรคภัยไข้เจ็บในความหมาย
ค่ะ
meaning นี้ให้ระวังเกี่ยวกับโรคปอด
อืม
ไซนัสภูมิแพ้โควิดอาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎก็เกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกคนนะแนวโน้มของดวง
แนวโน้มของดวงค่ะ
แล้วไพ่ Eight of Wands หมายถึงว่า คุณจะต้องทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันไม่ใช่สิ่งสิ่งเดียวเช่นงานของคุณได้รับ1โปรเจกต์คุณอาจจะได้เพิ่ม2หรือ3หรือไม่ก็คุณทำงานลาดงานหลวงไปพร้อมๆกัน แต่สามารถที่จะทำได้นะแต่คุณต้องทำหลายอย่างไปพร้อมๆกันมากๆเรื่อยๆไม่จบอาจารย์ตุ๊กตาใช่เลย
แล้วงานมันก็จะไหลมาเรื่อยๆ <laughs> งานไหลมาเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่คือชาวราศีกรกฎนะครับ
ลองดูเรื่องการงาน
และการงานก่อน
การงานก่อนค่ะ
เรื่องถึงการงานมันมีบอกว่าการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน
<laughs> การมีโยกย้ายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> รู้สึกทีมงานนั่งยิ้มเลยว่าน่าจะใช่อะค่ะ
อันนี้รู้สึกว่าทีมงานถามเองหรือเปล่ารู้สึกว่าคำถามนี้โยงเข้ากับทีมงานนะฮะ นั่งยิ้มตลอดเลยอะฮะ ตั้งจิตเขียนสวยด้วยนะครับตั้งจิตนะครับเรื่องของการงานนะครับชาวราศีกรกฎตั้งจิตไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะงานลาดงานหลวงหรืองานธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ให้ตั้งจิตไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะหลับตาจับให้ไพ่เป็นคนบอกเอง
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ มาดูเลยค่ะเชิงลึกเลยนะคะ การงานเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
เอาอย่างงี้คุณอะทำงานช่วงนี้แบบห้อยหัวคิดมาก คิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มรู้สึกไม่ค่อยแฟร์รู้สึกโดนเอาเปรียบรู้สึกอยากจะทำอะไรใหม่ๆรู้สึกว่าทุกข์ใจ
<laughs> คิดไม่ถูก ถูกใจ
ในการทำงาน
ค่ะ
ปัญหาสารพัดสารเพยังไม่จบอึดอัดใจมากทำงานแล้วรู้สึกได้รับการผลกระทบหรือคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ
ค่ะ ทำร้ายจิตใจ
รู้สึกว่าเหนื่อยสุดๆใช้คำนี้รู้สึกทีมงานอินจังเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือ มีผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องในการทำงานหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ ใจนี้อยากหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงิน อยากจะหาเงินให้ได้มากกว่านี้ และไพ่มันบอกมาอีกแล้วครับ
ว่าสำเร็จ
ในการทำงานไพ่มันบอกว่าใจอยากจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่การเดินทางไปต่างประเทศหรือเริ่มงานเรียนต่อหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ใช้คำนี้เลยนะ
น่าจะตรงเลยค่ะอาจารย์ตรงเลยค่ะ
แล้วไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือตัวเลข การจัดการเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือรถยนต์ก็เกิดขึ้นได้
อ่า ค่ะ
และไพ่มันบอกว่า เราจะได้อะไรแบบฉิวเฉียด คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้ เส้นยาแดงผ่าแปดสอบบรรจุเกือบสอบตกก็เกิดขึ้นได้ใช้คำนี้
Yes ค่ะ
แสดงว่าเรื่องราวดีๆสำหรับบางท่านละกันนะ ชาวราศีกรกฎถ้าคุณจะเริ่มงานใหม่หรืออะไรก็ตาม อาจจะได้แบบฉิวเฉียด
ค่ะ
คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้
ก็ได้ค่ะ
พอไพ่มันก็บอกว่าอึดอัดใจหนักใจ
ค่ะ
รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบรู้สึกไม่ค่อยแฟร์อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะหลายๆอย่าง
ทำให้มีการรู้สึกว่าเอาอย่างนี้คุณก็ทำงานได้แหละเพราะคุณคิดเรื่องของเงินแต่ถ้าจะถามใจคุณคุณก็อยากเริ่มงานใหม่อยู่วันยังค่ำ
อืม ค่ะ
เนี่ยครับประมาณนี้
ค่ะ
นะต่อไปเรื่องการเงิน
อ่ะ ต่อไปการเงิน
โอ้โห ถามเรื่องการเงินเนี่ยไพ่เงินขึ้นมาเต็มเลย
หืม ไพ่เงินขึ้นเต็มเลย
เครียดเลยอะ
เครียดเลยค่ะ
เงินอยู่บนหัวขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละชาวกรกฎนี่เงินแบบอยากจะหาเงินสุดฤทธิ์สุดเดชมากเลยทั้งกู้ยืมทั้งเงินโอ้โหแบบหัวจะแตกใช้คำนี้ละกัน
ค่ะ คิดแต่เรื่องเงินนะคะอาจารย์
คิดแต่เรื่องเงินจริงๆเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะเงินออกตลอดเลยช่วงนี้มีเหตุให้จ่ายเรื่องไม่ควรจะเสียก็ต้องเสียใช้คำนี้เลยใจนี้อยากหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงินและให้ระวังการทะเลาะวิวาทเรื่องของการเงินนะ
ค่ะ
อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินหรืออะไรไม่เป็นไปตามไทม์ไลน์การทะเลาะหรือการมีปัญหาเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม อืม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 
แล้วก็จะมีผู้ชายคนนี้ที่จำได้ไหมที่บอกปัญหา
ค่ะค่ะ
อาจจะนำปัญหามาให้ผู้ชายที่แบบว่าเป็นพ่อม่ายหรือคนแต่งงานแล้วหรือคนชาวต่างชาติหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้ The Empress จักรพรรดินีผู้หญิงที่มีอำนาจหรือเจ้าของกิจการหรือหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าแม่
อ่าฮะ
สำหรับบางท่านอาจต้องมีค่าใช้จ่ายหรือต้องให้แม่หรือขอเงินแม่หรือเปล่า
อืมอืมอืม ขอเงินแม่ค่ะค่ะ
ใช้คำนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดเงินของคุณต่อให้สะดุดแค่ไหนก็มันก็มีทางออก
ค่ะ
Three of Cups การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่ายังไปต่อได้
ยังไปต่อได้นะคะ
ยัง ไปต่อได้
ค่ะ
สุขภาพดูซิ
ต่อไปสุขภาพค่ะ
สุขภาพเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย
มีน้ำในร่างกายค่ะ
แล้วก็ระบบทางเดินหายใจไซนัสภูมิแพ้หรือโควิด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราจะมาเจาะลึกว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บพวกนี้จะมีอะไรรุนแรงไหมหรือใครบางคนต้องระวังอะไรขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งจิตนะครับ เอางี้ การรักษาโรคภัยไข้เจ็บไม่มีปัญหาเลยเพราะไพ่มันบอกว่า
อืม
ได้อะไรรักษาได้ถ้าตีความหมายเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็รักษาได้ทันท่วงทีได้แบบวินาทีสุดท้ายเช่นคุณเป็นโรคสมมตินะ
รักษาได้ ค่ะ
โรคหัวใจหลอดเลือดตีบสมมติ
อ่าฮะ
อยู่ดีๆก็เป็นแล้วแบบถ้าไม่รักษา
ต้องตาย
ถ้าไม่รักษาเร็วๆให้ตามนี้คุณก็จะต้องตาย
ค่ะ
ไพ่มันบอกว่าสิ่งที่คุณต้องเจอหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บคุณเจอปั๊บคุณไปตรวจเลยมันจะเป็นวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
ฉิวเฉียด
ค่ะ
สุดท้ายและสำเร็จ
ค่ะ
ใช้คำนี้
เยี่ยมเลยค่ะ
ใช้คำนี้และก็เกี่ยวกับโรคของคนในครอบครัวด้วย ไพ่ The Family ขึ้น
อืม อืม
นะครับ แต่โดยรวมมันก็ไม่น่ากลัวอะไรไม่น่ากลัวแต่ให้ระวังนะครับอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่น่ากลัวค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่คือสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะถ้ามองในภาพรวมนะคะอาจารย์ตั้งแต่แรกเลยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ smooth ดีราบรื่นผ่านไปได้นะคะก็จะมีเรื่องของการงานนะคะอาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือตัวเองอาจจะคิดไปเองอยากนู่นอยากนี่นะคะอยากเปลี่ยนอยากขยับขยายบ้างอะไรบ้างนะคะ
ยังอยู่ smooth ดี โยกย้าย แฮชแท็กนี้ก็เลยให้ไปเลยว่าคิดจะเริ่มงานใหม่ให้เริ่มเลย
ค่ะ ให้เริ่มเลยนะคะ
พอไพ่มันบอกว่าได้อะไรแบบฉิวเฉียดแน่นอนแสดงว่าต้องได้
ค่ะค่ะ ค่ะส่วนเรื่องการงานก็ถือว่า ยังพอได้อยู่นะคะยังพอได้อยู่ก็คือผ่านไปได้ยิ่งการเงินก็สุดท้ายนาทีสุดท้ายก็คือเงินอยู่กับตัวเองยังมีทางออกยังผ่านไปได้นะคะ
ยังได้ ครับอาจารย์ ยังมีทางออก ยังมีทางออก ยังมีผู้หญิงหมายถึงคำว่าแม่หรือผู้หญิงที่มีอำนาจช่วยได้
ยังมีแม่ ค่ะช่วยได้คุณผู้หญิงเนาะนะคะ
ผู้หญิงได้
ค่ะอันนี้ก็คือชาวราศีกรกฎนะคะสวัสดีค่ะ รายการส่องทะลุฟ้านะคะได้จัดทำหลวงพ่อโสธรนะคะรุ่นประวัติศาสตร์109 ปีของกรมตำรวจนะคะ ให้สมาชิกนะคะหรือแฟนรายการส่องทะลุฟ้าหรือผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะได้เช่าบูชานะคะ มี หลายขนาดหลายรุ่นด้วยกันนะมีทั้ง9นิ้ว5นิ้ว3นิ้วมีทั้งแบบเหรียญนะคะและแบบห้อยคอด้วยนะคะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะและที่สำคัญเลยนะคะอยากจะเรียนสมาชิกหรือว่า ผู้ที่กำลังชมรายการส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะว่าหลวงพ่อพุทธโสธรที่ทางรายการได้จัดให้ทำเช่าบูชานี้ได้ทำการปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะถือว่ามีพุทธคุณล้ำเลิศเลยจากเกจิอาจารย์ที่โด่งดังเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ ท่านใดนะคะที่มีความสนใจนะคะอยากจะเช่าหลวงพ่ออยากจะเช่าบูชาหลวงพ่อโสธรไว้บูชาที่บ้านที่ทำงานหรือห้อยติดตัวคล้องติดตัวนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะติดต่อได้ที่ช่องทาง LINE นะคะ @sothorn109 หรือโทรได้ที่รายการส่องทะลุฟ้านะคะ